สวัสดีค่ะเพื่อนๆสมาชิกท่านผู้ชมช่องฝึกคิดสูตรหวยเงินล้านค่ะสำหรับคลิปนี้เราจะมาสรุปหลักสิบบนงวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 63 นะคะ หลักสิบบนที่เข้ามาแล้วในงวดวันที่ 1 พฤศจิกายน 63 จาก 8 สูตรเข้าทั้งหมด 6 สูตรนะคะ จาก สูตร อันนี้นะคะงวดที่แล้วได้ลงคลิปไว้ให้ดูนะคะ ทั้งหมดมีอยู่ 8 สูตรนะคะ ทั้งหมดมีอยู่ 8 สูตร แล้วมันชนกัน ที่0นะคะ0ชนกันอยู่ 6 สูตรนะคะ0ชนกัน 6 สูตรแล้วมี5มี 1 ชนกันอยู่ที่ 1 2 3 4 สูตรนะคะ เราได้เลขเด่นมาเพียงแค่ 2 ตัวในหลัก 10 นะคะ ในหลัก 10 บนที่ได้เด่นๆจริงๆก็คือ0นะคะ รองลงมาก็คือเลข 1 นะคะสำหรับสูตรทั้ง 6 สูตรนี้จะให้ดูว่ามันมีสูตรไหนบ้างนะคะ สูตรแรกก็คือ ได้ 302 นะคะ สูตรนี้เดินดีนะคะ 18 งวด 1 2 3 4 5 8 9 10 12 งวดนะคะ เข้าสำหรับ สูตรนี้เข้า 12 งวดนะคะ ก็ มาในหลัก 18 งวดนะคะ ช่วงแรกๆ 3 งวดแรกมันจะเข้าในหลักหน่วยอยู่นะคะ หลังจากนั้นมันก็เข้ามาในหลัก 10 ต่อเนื่องกันถึง 8 งวด สูตรนี้เข้านะคะ สูตรนี้เข้าเป็นสูตรแรก สูตรที่ 2 นะคะ สูตรที่ 2 มันจะเป็นสูตรของ งวดวันที่ 1 พฤศจิกายนนะคะ สูตรนี้เข้ามา 7 งวดนะคะ สูตรนี้เข้า 7 งวด งวดที่แล้วให้ 9015 ตัวที่เลขที่ออกก็คือ 4 404 นะคะ ก็เป็น 0 มานะคะ อันนี้ก็ถูกนะคะ สูตรนี้ถูกนะคะ คลิปนี้ลงไว้ให้ 3 สูตร มันเข้า 2 สูตรนะคะ 2 สูตรชนกันที่ 0 นะคะ เป็นสูตรนี้ที่เข้า 10 คำนวณ 11 งวดเข้า 9 งวดนะคะ งวดที่แล้วให้ 780 นะคะ ก็ 0 ก็เข้ามาในหลัก 10 นะคะ อันนี้สูตรที่ 2 ที่ 3 นะคะ ต่อไปสูตรนี้นะคะ คลิปนี้ลงไว้ให้ 2 สูตรนะคะ 2 สูตร ซึ่งเป็นสูตรที่เดินดีมากนะคะ สูตรนี้ 11 งวดนะคะ สูตรนี้ก็ 11 งวดเช่นกันนะคะ ซึ่งเลขเด่นอาจจะหลายตัวนะคะ สูตรนี้ เป็นเลขเด่นอยู่ 6 ตัว สูตรนี้เลขเด่นอยู่ 4 ตัวนะคะ ซึ่งสูตรนี้มีโอกาสมาครบ 10 หน่วยหลายงวดนะคะ เป็นคู่โต๊ะ10 งวดจาก 11 งวดนะคะ สูตรนี้ มันชนกันที่เลข 0 กับเลข 1 นะคะ ชนกันเท่ากันเลย 0 กับ 1 ผลปรากฏว่าเลขที่ออกก็คือ 404 หลัก 10 ก็มา 0 จริงนะคะ ก็สำหรับสูตรนี้ แล้วก็อีกสูตรนี้เป็นหลัก เด่นบนเน้นที่หลัก 10 นะคะ สูตรนี้เดินดีถือว่าเดินดีมากนะคะ เข้ามา 26 27 งวด 27 งวดตั้งแต่เดือน น่าจะ เป็นตั้งแต่ปีพ.ศ. 2562 นะคะ ก็ ทำย้อนหลังกลับไป 26 27 งวดก็เข้าดีตลอดนะคะ ช่วงแรกๆอาจจะเข้าสลับเป็นหลัก 10 หลักหน่วย หรือไม่งั้นก็มาคู่โต๊ด10 หน่วยแบบนี้นะคะ หรือว่ามาครบ 10 ร้อยหน่วยเลยนะคะ ก็เข้ามาเรื่อยๆแบบนี้นะคะ ก็ ถือว่าเดินดีมากนะคะ มันเข้า จาก 26 27 งวดเนี่ยเข้าในหลัก 10 อยู่ 22 งวดนะคะ นอกนั้นมันก็หลุดไปที่หลักหน่วยบ้างนะคะ ช่วงแรกๆ หลังจากนั้น 11 งวดรวดมันก็เข้ามา 1 2 3 12 งวดนะคะ งวดวันที่ 1 พฤศจิกายน 63 12 งวดเข้ามาในหลัก 10 อย่างต่อเนื่องนะคะ ไม่เคยหลุดนะคะ ก็จะมาอย่าง มาแบบคู่แบบนี้ก็มาเรื่อยๆนะคะสำหรับงวดวันที่ 1 พฤศจิกายน 63 เราให้ไว้ที่ 23601 นะคะ เลขที่ออกก็คือ 404 หลัก 10 ก็ 0 มาจริงนะคะ นี่คือ 6 สูตรที่เข้าในงวดวันที่ 1 พฤศจิกายน 63 ดิฉันก็ได้นำมาลงไว้ตรงนี้นะคะทำให้เห็นเป็นงวดที่ 16 พฤศจิกายนนะคะสูตรแรกนะคะสูตรแรกเอาลงไว้ใน คลิปให้นะคะก็จะเป็นหลักหน่วยครั้งที่ 1 บวกหน่วยครั้งที่ 2 บวกร้อยครั้งที่ 3 นะคะ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ x ตัวแรกนะคะ ตัวที่ 2 เป็น x บวก1ตัวที่ 3 เป็น x บวก4ตัวที่ 4 เป็น x บวก8ตัวที่ 5 เป็น x บวก9นะคะ หน่วยครั้งที่ 1 คือ 4 หน่วยครั้งที่ 2 คือ 8 แล้วก็ ร้อยครั้งที่ 3 คือ 2 ก็4บวก8บวก2ได้เท่ากับ 14 นะคะ ได้เท่ากับ 14 เอาเฉพาะหลักหน่วยมาก็คือ 4 เป็นเลขเด่นตัวแรก เลขเด่นตัวที่ 2 ก็คือ 4 บวก 1 ได้ 5 นะคะ เลขเด่นตัวที่ 3 4บวก4ได้ 8 นะคะ เลขเด่นตัวที่ 4 4บวก8ได้ 12 เอาหลักหน่วยมาก็คือ 2 เลขเด่นตัวที่ 5 4บวก9ได้ 13 เอาหลักหน่วยมาก็คือ 3 นะคะ ก็จะได้ 4 5 8 2 3 เป็นสูตรแรกนะคะสูตรแรกของงวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 63 หลัก 10 บนนะคะ ต่อไปสูตรที่ 2 สูตรที่ 2 เราจะใช้หลัก 10 ของครั้งที่ 2 คือ 9 นะคะ บวกค่าคงที่ 7 นะคะ บวกค่าคงที่ 7 9บวก7ได้เท่ากับ 16 นะคะ9บวก7ได้เท่ากับ 16 เอาเฉพาะหลักหน่วยมาก็คือ 6 เป็นเลขเด่นตัวแรก เลขเด่นตัวที่ 2 บวก1นะคะ6บวก1ได้เท่ากับ 7 เลขเด่นตัวที่ 3 6บวก2นะคะ6บวก2ได้ 8 นะคะ เลขเด่นตัวที่ 4 6บวก7ได้ 13 เอาเฉพาะหลักหน่วยมาก็คือ 3 เลขเด่นตัวที่ 5 6บวก8ได้ 14 เอาเฉพาะหลักหน่วยมาก็คือ 4 นะคะ เลขเด่นตัวที่ 6 6บวก9ได้ 15 ก็เอาเฉพาะหลักหน่วยมาก็คือ 5 เป็น 6 7 8 3 4 5 คือเลขเด่นของหลัก 10 บนวันที่ 16 พฤศจิกายน 63 สูตรที่ 2 นะคะ ต่อไปนะคะต่อไปสูตรที่3นะคะสูตรที่3เราจะใช้หลักหน่วยครั้งที่4นะคะหลักหน่วยครั้งที่4คือ2นะคะบวกค่าคงที่5นะคะบวกค่าคงที่5ก็จะได้2บวก5ได้เท่ากับ7เป็นเลขเด่นตัวแรกเลขเด่นตัวที่2เป็น7บวก1ได้เท่ากับ8นะคะเลขเด่นตัวที่3เป็น7บวก7ได้14เอาเฉพาะหลักหน่วยมาก็คือ4นะคะเลขเด่นตัวที่4เป็น7บวก9นะคะก็จะได้เท่ากับ16เอาเฉพาะหลักหน่วยมาก็คือ6ก็จะได้เลขเด่นอยู่7 8 4 6เป็นเลขเด่นของหลักสิบบนงวดวันที่16พฤศจิกายน63สูตรที่3ต่อไปสูตรที่4นะคะต่อไปสูตรที่4หลักหมื่นบวกค่าคงที่5นะคะหลักหมื่นคือ0นะคะบวกค่าคงที่5 0บวก5ได้เท่ากับ5เป็นเลขเด่นตัวแรก หลังจากนั้นหาเลขเด่นตัวที่2ก็คือ5บวก7ได้12เอาเฉพาะหลักหน่วยมาก็คือ2นะคะ หาเลขเด่นตัวที่3คือ5บวก9ได้14เอาเฉพาะหลักหน่วยมาก็คือ4จะมีเลขเด่นอยู่3ตัวก็คือ5 2 4นะคะเป็นเลขเด่นหลัก10บนงวดวันที่16พฤศจิกายน63สูตรที่4นะคะ ต่อไปสูตรที่5สูตรที่5หลัก10ล่างนะคะหลัก10ล่างคือ4นะคะ4ตัวนี้นะคะแล้วก็บวกด้วยหลัก10ครั้งที่2ก็คือ9นะคะ4บวก9ก็จะได้เท่ากับ13เอาเฉพาะหลักหน่วยมาก็คือ3เป็นเลขเด่นตัวแรกแล้วเลขเด่นตัวที่2ก็คือ3บวก1นะคะก็จะได้4เลขเด่นตัวที่3เป็น3บวก2ได้5นะคะเลขเด่นตัวที่4เป็น3บวก6ได้เท่ากับ9เป็นเลขเด่นตัวที่4นะคะ ก็3 4 5 9เป็นเลขเด่นของหลัก10บนงวดวันที่16พฤศจิกายน63สูตรที่5นะคะต่อไปสูตรที่6นะคะสูตรที่6ก็หลักร้อยนะคะหลักร้อยครั้งที่3คือ2นะคะ คือ2แล้วก็บวกด้วยหลัก10ครั้งที่3คือ4บวกด้วยหลักร้อยครั้งที่4คือ0เป็น2บวก4บวก0ได้เท่ากับ6เป็นเลขเด่นตัวแรกเลขเด่นตัวที่2บวกค่าคงที่1นะคะ6บวก1ได้เท่ากับ7เลขเด่นตัวที่3 6บวก3ได้เท่ากับ9ก็จะได้6 7 9คือเลขเด่นของหลัก10บนงวดวันที่16พฤศจิกายน63สูตรที่6ซึ่งทั้ง6สูตรนี้เรามาดูตัวที่ชนกันชัดๆนะคะว่าตัวไหนชน นะคะซึ่งคลิปก่อนที่ดิฉันลงให้ดิฉันไม่ได้ลงทีเดียว6สูตรนะคะลงให้ คลิปแรกเป็น2สูตรคลิปแรก2สูตรคลิปที่2ก็เป็นสูตรเดียวนะคะสูตรเดียวเพราะมันเยอะนะคะคลิปที่3ลงให้ทั้งหมด3สูตรนะคะก็ดูว่า คลิปที่2สูตรเพื่อนๆอาจจะงงนะคะท่านผู้ชมอาจจะงงที่บอกว่าบางคลิปก็ได้9บางคลิปก็ได้5ได้4นะคะทำไมถึงได้แบบนั้นนะคะเพราะว่าเราลงเพียงแค่2สูตรนะคะ2สูตรมีโอกาสชนกันก็ได้นะคะ ดูคลิปที่ชนกัน สักครู่นะคะ อย่างคลิปนี้นะคะเราลงไว้ให้สูตร2สูตรนะคะปรากฏว่ามันชนกันตัวเดียวก็คือเลข9นะคะหลังจากนั้นเราก็จะมีคลิปใหม่มาอีกคลิปนี้เป็นสูตรดั้งเดิมที่ลงไว้ให้เพียงแค่สูตรเดียวไม่มีสูตรอื่นมาชนก็ได้5 2 4มันไม่ตรงกันใช่ไหมคะ อันนี้ไม่ตรงกันนะคะต่อไปเป็น คลิปสุดท้ายที่ลงไว้ให้นะคะคลิปสุดท้ายที่ลงไว้ให้ ล่าสุดขอที่ลงให้ก่อนหน้านั้นนะคะ3สูตรล่าสุด ก็ชนกันที่4กับ8นะคะรองก็คือ5 3 7 6เราเอาทั้ง6สูตรมารวมกันเลยทีนี้ไม่ได้จับมาทีละสูตรละ ต่อไปรวมกันทั้ง6สูตรมาดูค่ะว่า ทั้ง6สูตรนี้ตัวไหนมันจะชนมากที่สุดนะคะ ดูก่อนนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0ดูค่ะว่ามี1ชนไหมนะคะ ปรากฏว่าสูตรทั้ง6สูตรนี้ไม่มี1เลยนะคะเป็น1มา0ตัวนะคะแล้ว2มี1 2 2มา2สูตรนะคะ3มา1 2 3สูตร3มา3สูตรนะคะ4มา1 2 3 4 5 4มา5สูตร5มา1 2 3 4 5มา4สูตร6มา1 2 3 6มา3สูตร7มา1 2 3 7ก็มา3สูตร ส่วน8มา1 2 3 8ก็มา3สูตร9มา2สูตร ตัวที่ชนกันในคลิปก่อนนะคะมาเพียงแค่2สูตรนะคะ0ไม่มีนะคะสำหรับ ทั้ง6สูตรไม่มี0กับ1เลยปรากฏว่าตัวที่ชนกันมากที่สุดคือ4นะคะรองลงมาก็คือ5นะคะเราก็จะให้ไว้ตรงนี้นะคะ ตัวชนก็คือ4รองก็คือ5นี่ เห็นไหมคะอันนี้คือสรุป6สูตรแล้วนะคะ สรุป6สูตรก็คือ4ชนรอง5นะคะเพื่อนๆถ้าชอบก็สามารถเลือกได้แต่ถ้าไม่ชอบไปชอบตัวรองไหมนะคะตัวรองที่มันชน น้อยกว่านั้นก็คือ3 6 7 8 นี่นะคะ ตัวที่มันชน 3 สูตรนะคะ อันนี้ 3 สูตร ชนกันก็คือ 3 6 7 8 ชนที่ 3 สูตร ส่วน 4 ชนที่ 5 สูตร 5 ใน 6 สูตร 5 ชนที่ 4 ใน 6 สูตรนะคะ ตัวไหนจะมาเราก็ลองไปลุ้นกันค่ะว่าเพื่อน ความน่าจะเป็นของตัวไหนมันน่าจะมามากที่สุดนะคะ ดูจากสถิติของเรานะคะ สถิติของเราคืองวดที่แล้วมีทั้งหมด 8 สูตร ชนกันมากที่สุดคือ 6 สูตร คือ 0 กับ 1 เป็น 0 มานะคะ แล้วงวดนี้ เราตัดทิ้งไป 2 สูตรที่มันหลุดนะคะ เหลือ 6 สูตรนำ 6 สูตรมาคำนวณอีกครั้งหนึ่ง มันก็ชนกันที่ 5 สูตร 1 ตัวก็คือ 4 นะคะ ชนกันที่ 5 สูตร 1 ตัวก็คือ 4 แล้ว ตัวที่รองลงมาก็คือ 5 ชนกันที่ 4 สูตรนะคะ ส่วน 3 6 7 8 ชนกันที่ 3 สูตร ทีนี้ตัวไหนจะมานั้นยังไม่มีใครตอบได้ ดิฉันก็ไม่ทราบเหมือนกันว่า 4 ที่มันชนกันมากที่สุดคือ 5 ใน 6 สูตรนั้น มันจะมาไหม หรือมันจะมาเลขรองก็คือ 5 5 นี้ชน 4 ใน 6 สูตรนะคะ เพื่อนๆชอบตัวไหนก็เลือกเลยค่ะ เลือกตามชอบใจหรือจะเลือกไว้ทั้ง 6 ตัวก็ได้นะคะเลือกไว้ 6 ตัว ถ้าเพื่อนท่านผู้ชมมี เลขเด่นของท่านอยู่แล้วที่มันถือว่าเป็นสูตรเด็ดสูตรเด่นอยู่แล้ว มันมีใน 6 ตัวนี้หรือไม่นะคะ ถ้ามีเอามาชนกันก็ เราก็จะมีความมั่นใจในการ ที่จะเลือกซื้อได้ มากขึ้นนะคะสำหรับสูตรนี้ก็พูดไปตามสูตรนะคะ พูดทุกอย่างพูดไปตามสูตรหมดเลยค่ะ ตัวเลขที่ได้มาก็ได้จากการคำนวณของสูตร สูตรแต่ละสูตรก็ค่อนข้างเดินดีนะคะ ค่อนข้างเดินดี อย่างสูตรเลข 6 ตัวเนี่ยก็ถือว่าเดินดีส่วนมาก มาคู่โต๊ดนะคะ ส่วนมากมาคู่โต๊ดมาครบ 10 หน่วย ก็หลายงวดนะคะ ก็ ทุกสูตรมีโอกาสมาในคู่โต๊ด 10 หน่วย หรือว่า 10 ร้อยได้สูงนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์และเป็นแนวทางให้เพื่อนๆได้ใช้ในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แต่ถ้าไม่ชอบก็ดูไว้เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เพราะว่าสูตรนี้ดิฉันก็ไม่ทราบเหมือนกันว่ามันจะเข้าหรือมันจะหลุดหรือไม่นะคะ เพราะว่าทุกอย่างเป็นไปตามสูตรพูดไปตามสูตรแนวทางที่ได้ความน่าจะเป็นที่อาจจะเกิดจากการคำนวณ ย้อนหลังผ่านไปนะคะ วันที่ 1 พฤศจิกายน 63 ขอให้ทุกคนเฮงเฮงปังปังร่ำรวยกันทุกคน สวัสดีค่ะ